ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
ยังยืนยันกับทุกท่านครับว่าเราเป็นรายการอาหารนะครับไม่ใช่ก่อนบ่ายไม่ใช่คลายเครียดไม่ใช่อะไรใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่าสามารถคลายเครียดได้
เราก็มีความสุขนะเวลาแบบนี้คนดูเราก็รู้สึกสบาย
เพราะว่า บอกตรงๆว่าคุณก็ไม่เคยเห็นพวกเราแบบนี้ที่ไหน
ใช่
เราจะอยู่ที่นี่และปักหลักทำการแสดงให้คุณทุกคน
เดี๋ยวการแสดงเดี๋ยวก็เรื่องคลายเครียด
ทำการแสดงให้ทุกคนแบบว่าคลายเครียดอย่างพรั่งพรู
ครับผม
และที่นี้จดหมายของเราก็มี สวัสดีครับพิธีกรบิ๊กโฟร์ทั้งสี่
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ้าว
แต่ภรรยาผมเชื่อสนิทใจ
ครับ
เธอชอบอธิษฐานขอพรจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมกำลัง
ครับ
จะประมูลงานหลายสิบล้าน
ครับ
เธอมาบอกผมว่านี่คุณ วันนี้ฉันไปอธิษฐานกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรื่องประมูลงานของคุณแล้วนะ
ครับ
อ๋อช่วยสามี
ครับ
ผมก็บอกว่าเธอนี่มันไร้สาระจริงๆเลย
ครับ
ถ้าได้ก็โง่แล้ว
ฮะ
และแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับ
ครับ
ผมชนะการประมูล
ประมูล
โอ้โห
อ้าว
เธอบังคับให้ผมไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เมียก็บอกว่านี่ไม่เชื่อใช่ไหมไหนลองอธิษฐานดูสิ
ครับ ครับ
ยืนใกล้ๆบ่อสิ ผมก็ทำปากพึมพำพึมพำ แล้วก็ถอยหลังออกมาเธอก็โน้มตัวลงไปใกล้บ่อน้ำ แต่ใกล้มากไปเธอเสียศูนย์พลัดตกลงไปในบ่อน้ำ หัวทิ่มจมน้ำตาย
ว้า
ผมก็บอก ว้าว ได้ผลจริงๆด้วย
เฮ้ย นี่มันอธิษฐานให้เมียตกไปตายเหรอ
ผมอธิษฐานเพื่อทุกคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเมียแล้วนะครับ โดยเฉพาะคุณไตรภพ
ว่า
ผมชอบ ผมยังรักยังชอบอยู่ครับ
และผมอยากจะถามคำถาม
ครับ
วิธีการชงชาให้ได้รสชาติต้องชงแบบไหนครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้เราชงชากันอยู่โดยวิธีการที่ไม่ค่อยถูกต้องและไม่มีความรู้อย่างแท้จริงเกี่ยวกับชาจึงทำให้เสียรสชาติของชาไปเป็นอันมากครับ
ครับ
ครับ
อย่างที่ได้เคยเรียนท่านผู้ชมไว้ตั้งนานแล้วว่าบริษัทของเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องรู้จริง
ครับ
ผมได้ส่งคนของบริษัทของผมไปที่ประเทศจีน อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ไปเนปาลเป็นครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ไม่ชัวร์ไปอินเดียเป็นครั้งที่สาม
โอ้ย
ครับ
สุดท้ายมาจบที่ญี่ปุ่น
ครับ
พอกลับมาผมถามว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องชาอ้าวพี่ไม่ได้ให้ไปดูเรื่องกาแฟเหรอคะ
อ่ะไหนๆไป
อะไร
ไหนๆไปแล้วนะฮะในช่วงทรานสิตผ่านประเทศจีนก็เอาความรู้มาฝากสักนิดนึง
ได้
ครับ
นะครับมีประเพณีในการชงชาและคนจีนเป็นคนที่สุดยอดในความคิดเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ใครชงชาธรรมดานะลุกขึ้นมาทำแบบนี้ผมว่าน่าจะได้กลิ่นไอของความเป็นจีนมากขึ้นครับ
ครับ
การชงชาจีนอย่างแรกเลยอาตีนะ
ครับผม
หรือจะต้องต้มน้ำให้ยองลอง
สายเร็วเอาภาษาไทยก็พอ
พอ
ใบนี่เดี๋ยวจะ
ต้มน้ำไง
ต้มน้ำให้ร้อนปั๊บก่อนอื่นเลยครับคุณต้องลวกกาที่จะชงชาแล้วก็ถ้วยชงชาก่อน
ต้มน้ำ
เพราะฉะนั้นการต้มน้ำให้เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วลวกกาและลวกถ้วย
เพื่อให้สะอาด ครับ
อันนี้ผมเห็นทุกๆ ครั้งเวลาที่ไปกินชาอูหลงเวลาเราไปซื้อนะฮะไปเชียงรายไปเชียงใหม่เขาก็จะลวกถ้วยอย่างเงี้ย
นิดหน่อย ครับ
แล้วผมก็เลยถามเขาว่าเมื่อเช้าไม่ได้ลวกเหรอ เขาก็บอกว่าเฮียต้องกินแล้วลวก
นะครับ ครับ
แล้วถ้าเฮียลวกถ้วยลวกกาเนี่ย
ครับ
ชาเฮียจะอร่อย
ใช่ถูกต้องครับ1เพื่อให้สะอาดละแน่ๆ2เพื่อวอร์มให้มีอุณหภูมิที่ดีขึ้นว่ากันง่ายๆ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเทน้ำร้อนนี่ออกทิ้งได้เลยนะครับทิ้งลงไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับตักชาใส่ลงไปในกานะครับประมาณว่า1ช้อนชาต่อ1ถ้วยเล็กๆถ้าอยากจะรับประทานชาแบบเข้มข้นวันนี้เรานำเสนอชาอูหลงครับ
ครับนี่อูหลงไงฮะที่พูดถึงเมื่อสักครู่ประมาณ1ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม
อูหลงนะครับ ประมาณ ต่อ1ถ้วย
ได้แล้ว
เสร็จแล้วหลังจากนั้นอาติเอาน้ำร้อนใส่ลงไปเขย่าเขย่าแล้วรีบเทน้ำร้อน
ครับ ภาษาธรรมดาภาษาธรรมดาครับ
โอเคฮะขอโทษนะ
นะ
เอาน้ำร้อนใส่ลงไป
โอเคครับ
แล้วรีบเขย่าออกนะครับล้างออกเลยครับล้างออกเลยนะครับ
ฮะ
อ๋อ
เทน้ำออกครับ
เทน้ำทิ้งหนึ่งน้
ไม่เททิ้งหนึ่งน้ำ
เทน้ำทิ้ง
ำนี้ทิ้ง
เททิ้งหนึ่งน้ำ
สาเหตุที่ต้องเททิ้งเพราะชานั้นจะเก็บฝุ่นเอาไว้และใบชาจะรวมตัวหรือม้วนไว้ข้างในทำให้ใบชานั้นได้พักผ่อนและได้คลี่ออกมาทำความสะอาดก่อน
เอาภาษาง่ายๆแล้วกัน
ครับ
ข้อที่1ล้างกา
ครับ
ข้อที่2ล้างใบชา
ครับ
ครับผม
แล้วก็
ข้อต่อไปครับเชิญเลยฮะเอาน้ำร้อนๆนะครับใส่ลงไปนะครับและแช่ทิ้งไว้นะครับ
เติม
พอแล้ว
ประมาณสัก3นาที5นาทีนะครับจนเรียกว่าชานั้นมีกลิ่นหอมแล้วก็สามารถที่จะดื่มรับประทานได้เลย
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
โอ
ครับผม
้
อ๋อไม่ใช่เหรอรอหน่อยอะรอหน่อยโอเค
ใจเย็นครับใจเย็นรอแป๊บนึงมีเวลาฮะ
ขึ้น อยู่กับว่าใครต้องการชาเข้มข้นแค่ไหนนะครับหลังจากนั้นเมื่อรู้สึกว่าเข้มข้นแล้วเราก็นำมากรองใส่นี่ครับนำมากรองใส่กาต่อไปเนี่ยเทลงไปเลยครับตืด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 นี่นะฮะ
ครับผม นี่ นี่
นี่ครับแล้วหลังจากนั้นก็เสิร์ฟได้ทันทีนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
แน
งั้นแส่ดงว่าเมื่อกี้คุณโก้ทำถูกแล้วล่ะเฮ้ยคุณโก้เยอะไป
ครับผม
เลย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 
ละเยอะเยอะเลยเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เลยเลย
ครับผมนะฮะเชิญเลยครับ
ล้น
เลยเลย
วิธีการนะครับวิธีการเทชาเพื่อเสิร์ฟจะต้องเทเพียงแค่ประมาณเศษ3/4เพราะว่าด้านบนเก็บไว้ให้แขกนั้นสามารถจับ
อ๋อพอ
จับ
อย่างนี้ใช่
ได้
อ๋
ไหมฮะ
โดยที่ไม่ร้อนเอาเสิร์ฟแขกก่อนสิแขกซ้ายมือ
อ เสิร์ฟไม่เดี๋ยวต้องอยู่ด้วยกันก่อน
โอเค
แป๊บนึงครับผม
แล้วอะไรอีก
อย่าเยอะมากครับอย่าเยอะมาก
นี่ไงเศษ 3/4 โอเค
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
หลังจากนั้นดื่มเมื่อชากำลังร้อนๆนะครับนี่คือวิธีที่ถูกต้อง
ท่
และตามธรรมเนียมคงจีน
านโอนิสุกะโซเรียว บ้าละครจนบ้าละคร
บ้านเราเขาก็
อ่ะเชิญเลยครับลองดื่มดูนะครับนี่เป็นเทคนิคในการชงชาจีน
ขอให้โอนิสุกะโซเรียว
ครับ
อยู่คู่และดูแลเมืองนี้ตลอดไป โปรดรับคำคารวะพอแล้ว
เราพอแล้ว
นี่คือการชงชาจีนนะครับแต่ถ้าจะชงชาฝรั่งนะครับวิธีการก็เหมือนกับชงชาจีนแต่เพียงแค่ว่า
โอ้ย
ไม่ต้องมีการล้างน้ำชาจากใบชาออกก่อนในน้ำแรกเพราะว่าเนื่องจากว่าชาฝรั่งจะเป็นชาที่สับมาโดยละเอียดและทำความสะอาดมาหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าข้อสังเกตนะครับในการชงชาฝรั่งคือ น้ำจะต้องกำลังร้อนต้มใหม่ๆให้ร้อนสุดๆนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผู้พี่ไม่กินแล้วมันไม่ร้อนอ่ะ
มันเซ่อเซ่อนะครับท่านผู้ชมสองคนนี้เขาเล่นละครไอ้นั่นกินจริงกินจริงก็ร้อนเลยครับ
นี่ ทำให้ดูนี่นะ
ก็เล่นละครไอ้นั่นซัดเข้าไป
นี่ถ้าเป็นชาฝรั่งไม่ต้องล้างทิ้งนะครับ
แหมจะไปล้างทิ้งทำไมมันใส่อย่างนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็จะต้องใช้น้ำที่ถ้าเป็นไปได้กำลังต้มเดือดเลยนะครับจะทำให้ชานั้นมีการออกมามีกลิ่นและรสชาติอย่างรวดเร็วก็สามารถจะดื่มได้เลยทันทีนะครับ ก็เน้นย้ำนิดนึงนะครับชาบางทีก็อาจจะไม่เหมาะกับบางคนเช่นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อาจจะมีผลกระทบได้จะต้องระมัดระวังนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจควรงดดื่มดีกว่านะครับเพราะคาเฟอีนอาจจะมีผลคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบควรหลีกเลี่ยงการดื่มชาเพราะว่าชาจะกระตุ้นให้ผนังกระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยและมีสภาวะความเป็นกรดมากกว่าปกตินะครับอาการเดี๋ยวจะอักเสบรุนแรงมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็คำเตือนอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
ก่อนดื่มดูด้วยว่ามันร้อนมากขนาดไหน
และแน่นอน
การดื่มชาที่เข้มข้นมากๆนะฮะในปริมาณมากๆจะทำให้ท่านท้องผูกแล้วก็นอนไม่หลับมีผลด้วยนะครับ
ครับ ครับผมและอย่างที่เมื่อกี้นี้บอกไปนะฮะถ้าดื่มขณะที่ร้อนจัดๆแน่นอนนะครับระคายเคืองต่อระบบข้างในปากรวมถึงระบบในการย่อยของเรา ซึ่งต่อไปในอนาคตนะครับก็อาจจะทำให้ระคายเคืองต่อเซลล์ต่างๆเป็นมะเร็งก็ได้นะครับในที่สุด จะต้องระมัดระวังของร้อนๆลวกๆจนเกินไป
ในกรณีที่ท่านต้องการดื่มชาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของท่านดีๆเติมนมลงไปนี่ก็ได้นะฮะ
นะฮะได้ครับก็ได้บ้างนะฮะเพียงแต่ว่านะครับเขาบอกการเติมนมจะไม่ได้ผลในการขับฤทธิ์ของสารบางอย่างที่ต้านอนุมูลอิสระ
ได้ไหม อ๋อ อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจำเป็นจริงๆเพราะความเคยชินก็ได้บ้างนิดหน่อยแต่ถ้าคนกินชาครึ่งหนึ่งนมครึ่งหนึ่งก็ได้แค่ความอิ่มและความอร่อยไม่ได้สารที่ต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายของเราครับ
อ๋อแล้ววันนี้เราก็รู้วิธีรับประทานชาที่ถูกต้องก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆทั้งหมดนี้จาก
ครับ มูลนิธิหมอชาวบ้านขอบคุณมากครับ
ครับผมอนิสกะ
<laughs>
ว่าไง
เราต้องการชาจากโซเรียวอีกสักหนึ่งอัน
โอ้ได้เลย
ฮะ
เลยอันนี้บ้ามากวันนี้ละครก็จบไปตั้งนานแล้วยังบ้าอีกนะฮะเราพักตรง
ฮะ
เดี๋ยวเขามีภาคสอง
นี้สักครู่อ๋อมีภาคสองนะโอ้โหณเดชน์หล่อสุด
โถ โถ
โอ้คนแถวบ้านมันบอกตลอดเลยบอกไม่มาบอก
บอกว่าหนูหน้าตาเหมือนณเดชน์ว่า
เอา
ไอเราจะปฏิเสธก็ไม่ได้หลักฐานมันทนโทษขนาดนี้
พักสักครู่เถอะพักสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียว
โอ้ยกาโซเรียว
เนื้อปูผัดพริกขี้หนูครับ
เนื้อปูผัดพริกขี้หนู เราก็ใส่
โอ้โหรสชาติเชฟเด็ดมาก
ไม่ น่าจะมาก
แต่เผ็ดอร่อยเลยนะ
อ๋อเหรอ
อร่อยมาก
รสชาติอร่อยเลยแหละอร่อยเลย
เผ็ดอะไรรู้ป่ะ
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะความเผ็ดมันอยู่รอบเนื้อปูเลย
ๆโอ้ย เด็ดจริงๆ ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน